เอาล่ะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยเป็นไงล่ะครับ บอกแล้วไงเมื่อวานใครที่ติดตามแสดงความยินดีด้วยนะ บอกได้คำเดียวว่าเมื่อวานก็เต็มข้ออีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเดเกอร์ฟอร์สนะ นอโคปิ้งนะ หรือว่าจะเป็นทางด้านมุดต่ำนะครับ ไป คือเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะมุดจะเน้นนะ มุดอตาลันตากับอาเซนะ ไปต่อแอตมาดริดอย่างนี้นะ ไปทางด้านเลเวอร์คูเซ่นอย่างนี้นะ อื้อหือบอกได้คำเดียวว่าเต็มข้อเอาเลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเต็มข้อกันมาหลายวันแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มข้อ เจอกันเวลาสี่โมงหน้าไลฟ์สดได้เลยวันนี้สี่โมงที่เก่าเวลาเดิมพี่ๆท่านใดติดตามอยู่รู้อยู่นะครับ เอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะในศึกของลาลีกาสเปนนะครับ บอกได้เลยว่าคู่นี้แม่งน่าดูมากนะ จะเป็นทางด้านอาราเบสนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมอย่างเซบีย่าต้องบอกว่าเซบีย่าออกสตาร์ทมายังดูไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกมนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหชนะเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้นะต้องเจออาราเบสโจทย์เก่านะครับ ที่ต้องบอกว่า ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย จะเป็นทางด้านเซบีย่านะที่ต้องบอกว่าสามารถเก็บชัยได้เกือบทุกรอบที่เจอกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้านับปัจจุบันนี้สองนัดแล้วนะครับ ที่คู่นี้เจอกันและเซบีย่าพลาดท่าแพ้ทางด้านอาราเบสนะครับ และต้องบอกอาราเบสเนี่ยยังคงฟอร์มดีในบ้านอยู่เช่นเคยนะ แล้วก็ยังหวังผลได้เวลาได้เล่นในบ้านนะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วย แนะนำมองทางด้านอาราเบสศูนย์ห้าไว้ก่อนได้เลยนะครับ อย่างน้อย หนึ่งตรงมีแน่ แล้วก็บอกไปแล้วนะครับ ใครไม่อยากพลาดปัดขวาตามมานะ ส่วนพี่ท่านใดติดตามอยู่แล้ว เวลาสี่ เวลาสี่โมงเราเจอกันครับ เอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ